สวัสดีครับ ยินดีทุกคนต้อนรับกลับเข้าสู่วิดีโอของเราอีกครั้งนะครับ เวลาเราไปซื้อ iPhone นะครับคำถามหนึ่งที่เรามักจะถามกันตลอดนะครับว่า เอ้ย เราควรที่จะเลือกความจุเท่าไหร่ดีนะครับ และถ้าใครเนี่ยมีประสบการณ์ในการซื้อ iPhone มามากกว่า 1 เครื่องแล้วสมมติว่าคุณเปลี่ยนจากเครื่องรุ่นหนึ่งมาเป็นอีกรุ่นรุ่นใหม่อีกรุ่นหนึ่งอะไรเงี้ย คุณจะเริ่มรู้สึกทันทีว่าทำไมความจุที่คุณซื้อเนี่ยมันไม่เคยพอสักทีวะ เรื่องนี้นะครับเราอธิบายได้ด้วยข้อมูลของคุณนั่นแหละครับ คือสมมติว่าเวลาคุณถ่ายรูปมาคุณเก็บข้อมูลอะไรมาอย่างนี้ใช่ไหมสุดท้ายแล้วคุณก็จะเก็บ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 มันไปเรื่อยโดยที่แบบบางทีอ่ะเราไม่ได้มีเวลามานั่งเคลียร์มานั่งลบอะไรเงี้ยมันเนี่ยคุณก็แค่ย้ายจากข้อมูลจากเครื่องเก่ามาใส่ข้อมูลในเครื่องใหม่ แล้วเครื่องใหม่คุณก็เก็บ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 แล้วคุณก็ย้ายจากเครื่องใหม่เนี่ยไปสู่เครื่องที่ใหม่กว่า แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับนั่นคือสาเหตุว่าทำไมความจุมันเพิ่มมันคุณต้องเพิ่มความจุในการซื้อมากขึ้นเรื่อยๆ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 นะครับจากเดิมเนี่ยอย่างเช่นผมอย่างเงี้ยผมอาจจะเคยใช้แบบ iPhone 16 กิกสมัยก่อนเนี่ยผมอาจจะพอใช่ป่ะแต่ทุกวันนี้ 16 กิกมันไม่พอแล้ว ทุกวันนี้คือผมต้องไปในสเกลระดับแบบ NAS ที่เก็บได้เป็นแบบหลายร้อยเทราไบต์แล้วอะไรเงี้ยก็คือมันมีข้อมูลแบบให้เราเก็บแบบเยอะขึ้นเยอะกว่าเดิมมากๆนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่ทุกคนเว้ยที่จะสามารถ afford ที่จะซื้อ NAS มาตั้งที่บ้านแบบสเกลใหญ่ขนาดนั้นได้อะไรเงี้ยหรือการที่คุณจ่ายค่า cloud โอ้โหตอนแรกคุณอาจจะจ่ายแค่เดือนละ100คุณเก็บไปเก็บมาที่ผมเล่าให้ฟังเลย ตอนนี้แม่งอาจจะเป็นพันกว่าบาทต่อเดือนแล้วก็ได้อะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถ afford ค่าเก็บข้อมูลมากขนาดนั้นได้ แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะลบแบบข้อมูลที่บางทีมันอาจจะเป็นแบบ precious memory ของคุณได้แบบ precious นึกออกปะเออมันอาจจะไม่ใช่แบบมันไม่สามารถทำได้แบบนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำอีกหนึ่งวิธีการโดยการใช้ external SSD กันนะครับนั่นคือตัวนี้ในการสำรองข้อมูลจาก iPhone ของคุณกัน โดยที่การใช้พวก external SSD นะครับ มันเป็นวิธีการหนึ่งที่ใช้ในการสำรองข้อมูลจากโทรศัพท์ iPhone ของเราได้นะครับ โดยที่เราสามารถไปหาซื้อ external SSD ได้จากร้าน IT ชั้นนำทั่วไปนะครับ โดยที่มันจะมีประมาณ 2 ออปชันใหญ่ๆ ให้คุณได้เลือกซื้อนะครับ ออปชันแรกเนี่ยก็คือการที่คุณใช้ SSD ที่เป็นสำเร็จรูปนะครับ ก็คือแบบนี้ อันเนี้ยอย่างเช่นตัวนี้คือ WD My Passport นะครับ ตัวนี้มันเป็นรุ่นเก่าเนาะ เดี๋ยวมันตอนนี้มันจะมีรุ่นใหม่ ซึ่งรุ่นใหม่เนี่ยมันจะมีความแบบโค้งมนมากกว่า โดยที่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ External SSD ส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยมันจะพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยมันจะเป็นแบบ USB-C นะครับแบบนี้ แล้วมันจะมาพร้อมกับสาย USB-C แบบนี้ ลักษณะแบบนี้นะครับ หรืออีกออปชันหนึ่งถ้าใครอยากจะมีความแบบ custom ได้มากกว่าเดิมนะครับ ก็คือการที่คุณไปซื้อพวก SSD enclosure นะครับแบบนี้ อันเนี้ย เขาเรียกว่า SSD enclosure มันคือกล่องที่ เราเอา SSD ใส่เข้าไปนะครับ ก็คือเวลาเราซื้อมาปุ๊บเนี่ย มันจะไม่มี SSD มาให้นะครับ มันจะมีแค่ตัวกล่องมี controller อะไรมาให้ แต่มันจะไม่มี SSD มาให้ คุณจำเป็นที่จะต้องไปซื้อ SSD มาเพิ่มเองนะครับ แบบนี้ เช่นอันนี้ เห็นไหมสองใบนี้ อันนี้ก็คือ SSD นะครับที่คุณจะต้องไปซื้อเพิ่ม ซึ่งข้อดีของการซื้อแบบ enclosure แบบนี้ครับ คือสมมติว่าวันหนึ่งเราบอกว่า เฮ้ย SSD ที่เราซื้อมาสมมติ 500 กิก มันไม่พอแล้ว คุณก็อาจจะไปซื้อ1 TB 2 TB มาเสียบแทนได้ แล้วคุณก็ย้ายข้อมูลเอา แบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่ที่สะดวก บางคนอาจจะแบบ เอ้ย ไม่สะดวกที่จะต้องมานั่งประกอบ SSD ตัวนี้ใส่เข้าไปใน enclosure อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่สะดวก คุณก็ซื้อแบบที่เป็นสำเร็จรูปก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนตัวเรานะครับ เราแนะนำว่าถ้าคุณซื้อแล้วคุณกะใช้งานยาวๆนะครับ ผมแนะนำให้คุณซื้ออยู่ที่ประมาณสัก1ถึง2 เทราไบต์ประมาณนี้ ผมคิดว่าน่าจะเพียงพอกับการเก็บข้อมูลพวกรูปภาพและวิดีโอของคนทั่วๆไปที่แบบไม่ได้ถ่ายอะไรแปลกๆนะครับ แบบเน้นถ่ายทั่วๆไปไปเที่ยวถ่ายอาหารถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายนั่นอะไรนะครับ ผมมองว่าอันเนี้ยก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ และหลังจากที่เราได้ SSD มาแล้วนะครับมี SSD มาแล้วนะครับ แบบนี้คือส่วนใหญ่แล้วพวกเนี้ยเขาจะ format มาให้เราแล้วล่ะ ก็คือสมมุติว่าเราเสียบเข้าไปในคอมพิวเตอร์เรา มันก็จะสามารถที่จะอ่านเขียนไฟล์ได้ปกติแล้วครับ แต่ว่า ถ้าใช้กับ iPhone ผมแนะนำเพราะว่าบางที เขา format มาเป็น file system แบบอื่นที่บางที iPhone อาจจะไม่รองรับอะไรเงี้ย แนะนำว่าให้คุณ format ก่อนทุกครั้งนะครับที่คุณจะเริ่มใช้ SSD ลูกนั้นนะครับ ก็จะดีที่สุดนะครับ โดยที่เวลาคุณเลือก format นะครับในช่องที่เขียนว่า file system นะครับ ให้คุณเลือกเป็นแบบ exFAT นะครับ E ใหญ่ X เล็ก แล้วก็ FAT ที่เป็นตัวใหญ่นะครับ exFAT เนี่ยข้อดีของมันก็คือว่ามันสามารถอ่านเขียนได้ทั้งบน Mac และบน Windows และรวมไปถึง iPhone iPad ของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ใช่ครับ คุณสามารถที่จะ format ทีเดียว format SSD ของคุณทีเดียว และคุณสามารถนำมันไปใช้ได้ทั้งตัว iPhone ตัว iPad Mac และ Windows แบบอ่านเขียนได้แบบโดยที่คุณไม่ต้องลงโปรแกรมอะไรเพิ่มเลยนะครับ ก็คือคุณสามารถใช้มันเป็นแบบเหมือนคล้ายๆ flash drive อะที่จะแบบย้ายไปย้ายมาตามเครื่องต่างๆ ได้นะครับ อันนี้ทำให้ชีวิตมันแบบง่ายขึ้นเยอะมากจริงๆนะครับ ทีนี้ในการใช้งานนะครับ การใช้งานเนี่ยก็คือง่ายมากนะครับ ก็คือคุณก็แค่เอา external SSD มา แล้วคุณก็แค่เสียบสายมัน ปุ๊บ จากนั้นนะครับ คุณก็แค่เอาสายเนี้ยอีกด้านหนึ่งนะครับ เสียบ เข้ากับ iPhone จุ๊บ เรียบร้อยแล้ว การใช้งานเนี่ยง่ายมาก คุณก็แค่ทำแค่นี้เองฟึบ นะครับ iPhone ก็จะ detect ตัว SSD โดยอัตโนมัตินะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่า iPhone ของคุณเนี่ยไม่ใช่พอร์ต USB-C นะครับ ก็คือตัว iPhone 15 ต่ำลงไปนะครับ ก็คือ 14 ลงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คุณอาจจะต้องไปซื้ออะแดปเตอร์แปลงนะครับ โดยที่ส่วนตัวผมแนะนำตัวนี้ ที่เป็นของ Apple เองเลยนะครับ คือผมแนะนำของแท้ดีกว่า เพราะว่าเคยแบบแนะนำให้เพื่อนซื้อแบบพวกของเทียบของอะไรพวกนี้ซึ่งราคามันถูกกว่าจริงแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่เสียบเข้าไปแล้วอะครับ มันจะไม่ค่อย detect ตัว device ที่คุณเสียบเข้าไปสักเท่าไหร่นะครับ กับ 2 คือเจ้าอะแดปเตอร์ที่ผมแนะนำตัวนี้ไปเนี่ย คุณจะสังเกตว่ามันจะมี 2 ช่องนะครับ มันจะเป็นช่องที่เป็น USB A และมันจะเป็นช่องที่เป็น Lightning เสียบเพิ่มได้นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์บางชนิดนะครับ มันใช้ไฟมากกว่าที่ Lightning มันสามารถจ่ายได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องเสียบสายไฟเข้าไปผ่านทางช่อง Lightning ด้วยนะครับ เพื่อจ่ายไฟเพิ่มให้มันนะครับ ซึ่ง อันเนี้ยมันจะไม่เกิดขึ้นกับเครื่องที่เป็น USB-C แบบนี้นะครับ เพราะว่าตัว USB-C เนี่ยมันมีมาตรฐานการจ่ายไฟที่เยอะกว่าตัว Lightning พอสมควรเลยทีเดียวนะครับมันก็จะ ไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับ โอเค ทีนี้หลังจากที่เราเสียบได้แล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็น USB-C หรือคุณจะเป็น Lightning ต่างๆนะครับ เวลาคุณเปิดเครื่องขึ้นมาครับ คุณสามารถเข้าถึงไฟล์ที่อยู่ใน SSD ลูกนี้ได้ครับ จากแอปที่มันติดเครื่องมาแล้วนะครับ นั่นคือแอปที่ชื่อว่าไฟล์นะครับ แอปนี้คุณไม่ต้องไปโหลดนะครับ มันมากับเครื่องของคุณโดย default ทุกๆ เครื่องบนโลก ถ้ามึงไม่มีก็คือมึงเป็น iPhone จีนแดงแล้วล่ะ นะครับ วิธีการเข้าถึงง่ายๆนะครับ ก็คือการที่คุณ เข้าไปในตัวไฟล์ใช่ไหมครับ จากนั้นเนี่ยคุณก็แค่เลือก location เป็น SSD ของคุณก็เรียบร้อยแล้ว ก็คุณก็สามารถเข้าถึงไฟล์ใน SSD ของคุณได้ ไม่ว่าคุณจะใส่ไฟล์ Excel ไฟล์ Word ไฟล์วิดีโอ ไฟล์จาก อะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถที่จะเอาเข้ามาเปิดใน iPhone ของคุณได้แล้วนะครับ พอคุณใช้เสร็จใช่ไหมครับ คุณก็แค่ปิดแอป แล้วคุณก็แค่ดึงออก เสร็จเรียบร้อย แค่นี้เองครับ การใช้งานนั้นง่ายมากเลยใช่ไหมครับ ทีนี้ พอสมมุติว่าเราจะใช้มันในการ backup รูปภาพต่างๆ ใช่ไหมครับ ก็ไม่ยากครับ คุณก็แค่เสียบมันเข้าไปกึ๊บใช่ปะจากนั้น ครั้งแรกเนี่ยคุณอาจจะเข้าไปที่แอปไฟล์ซะหน่อยนะครับ แล้วคุณอาจจะทำการสร้างโฟลเดอร์บางอย่าง ขึ้นมาอันนึงสมมติขึ้นชื่อว่า picture อะไรอย่างเงี้ยครับคุณก็สร้างไว้ก่อนถูกไหมจากนั้นนะครับ คุณก็ไปที่ photo นะครับ จากนั้นคุณก็แค่เลือกรูปภาพที่คุณต้องการจะ backup อาจจะเป็นแบบ 1 รูป หรือว่าอาจจะเป็นแบบหมื่นรูป อันนี้แล้วแต่คุณเลย คุณอาจจะใช้แบบหมื่นรูปคุณก็ใช้ option select เลือกปุ๊บใช่ไหมครับ จากนั้นนะครับคุณก็แค่กด แชร์นะครับปุ๊บ กดแชร์คุณเลื่อนลงไปนะครับ มันจะมี option ตัวหนึ่งชื่อว่า save to files นะครับ คุณกด save to file เข้าไปนะครับ จากนั้นเนี่ยคุณก็แค่ browse ไปที่ตัว SSD แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ของคุณ จากนั้นกด save นะครับ รูปภาพทั้งหมดเนี่ยมันก็ที่คุณเลือกนะครับ มันก็จะถูกย้ายไปเก็บอยู่ใน SSD ของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยคุณก็แค่ลบไฟล์ภาพที่อยู่ในเครื่องออกไป คุณก็จะมีพื้นที่เพิ่มขึ้นมาเหลือสำหรับการเก็บรูปภาพและวิดีโอที่เป็นความทรงจำคุณอันใหม่ๆ ใส่เข้าไปเรียบร้อยเลยทีเดียวนะครับ พูดถึงข้อดีของวิธีนี้ไปแล้วนะครับ ก็พูดถึงข้อเสียของวิธีนี้กันบ้างนะครับ วิธีการนี้นะครับต้องยอมรับเลยว่าหาก SSD ของคุณนะครับ เกิดสูญหายหรือเกิดเสียหายขึ้นมาเนี่ย ข้อมูลทั้งหมดของคุณเนี่ยที่คุณเก็บไว้ในนี้เนี่ยแน่นอนนะครับว่า gone with the wind หายไปกับสายลมแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องดูแลรักษา SSD ของคุณเนี่ยยิ่งชีพเลยนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับที่คุณสามารถทำได้เพื่อรักษาข้อมูลของคุณให้ได้ดีที่สุดนะครับ ก็คือคุณอาจจะซื้อ SSD อีกลูกหนึ่งขึ้นมานะครับ แล้วคุณก็ สำเนาก็คือคุณทำการ duplicate สิ่งที่อยู่ในนี้ไปใส่ใน SSD อีกลูกหนึ่ง ก็คือคุณมี2 copy ดังนั้นสมมติว่าลูกนี้เกิดเสียหรือหายขึ้นมาระหว่างทางเนี่ย คุณก็ยังมีข้อมูลเหลืออยู่ในอีกลูกหนึ่ง ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยในการสำรองนะครับ กับอีกข้อเสียหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นข้อเสียที่สำคัญมากคือว่าวิธีการที่เราเล่ามาทั้งหมดในวันนี้ครับ มันเป็นวิธีการที่ค่อนข้าง manual มากพอสมควร ซึ่งพอมัน manual ครับ บางทีเราอาจจะ 1 หลงลืมที่จะทำ 2 คือ ถ้าเกิดสมมติมันมีปัญหา iPhone ของเราเนี่ยมันเกิดมีปัญหาขึ้นมาระหว่างที่เราไม่ได้ backup ครับ ข้อมูลตรงกลางตรงนั้นนะครับ มันก็จะหายไปตลอดกาลอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วถ้าเกิดสมมติเราลืมอ่ะไอช่วงเวลาที่คุณไม่ได้ backup อ่ะมันก็จะยาวมากถูกปะดังนั้นพอเกิดสมมติ iPhone คุณหายคุณเสียขึ้นมาอะไรเงี้ย ข้อมูลตรง ที่มันจะหายไปอ่ะมันก็จะมีแบบ เยอะมากขึ้นอ่ะเพราะเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณเลือกใช้วิธีการนี้ครับ ซึ่งโอเค มันอาจจะเป็นวิธีการที่ถูกที่สุด ในระยะยาว แต่มันก็ต้องอาศัยความขยัน นิดหนึ่งเนาะว่า เอ้ย คุณต้องมีการขยันหมั่น backup ข้อมูลบ่อยๆนะอะไรนะครับ กับอีกข้อเสียหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดสมมุติว่า คุณทำการย้ายข้อมูลลงไปใส่ในเจ้าตัว SSD แล้วครับ การที่คุณจะ access ข้อมูลนั้นได้ครับ คุณจะต้องเสียบ SSD ลูกนั้นเข้าไปในตัว iPhone นะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าเรา backup หรือว่าคุณย้ายข้อมูลไปลงใน SSD แล้ว แล้วปรากฏว่าคุณเนี่ย ออกไปข้างนอก แล้วคุณต้องการใช้ข้อมูลที่คุณใส่ไว้ใน SSD แต่คุณไม่ได้เอา SSD ไปด้วยเนี่ย มันก็จะลำบากถูกไหมมันก็จะไม่ได้ถูกไหมครับ มันจะใช้งานไม่ได้นะดังนั้นเนี่ยบางทีก็เลยแนะนำว่าคุณอาจจะต้องมี 2 ลูก ก็คือลูกนึงเก็บไว้ที่บ้านเป็นสำเนานะครับ และอีกลูกนึงเนี่ยเป็นลูก Active ที่คุณทำการแบบ backup ตลอดเวลา แล้วคุณต้องเรียกใช้ข้อมูลตลอดเวลาอย่างเงี้ย คุณอาจจะใช้ลูกนึง ติดตัวไปด้วยเลยนะครับ ก็อาจจะเพิ่มน้ำหนักในกระเป๋านิดหน่อยสักประมาณเท่าไหร่ ผมว่าไม่ถึง100กรัมนะ อันเนี้ยหนึ่ง My Passport อย่างเงี้ยอ่ะดูดีๆดูดีหน่อยเนี่ยผมว่าอาจจะสักแบบ อ่ะเฉียดเฉียดประมาณแบบ80กรัมอ่ะรวมสายสักแบบ5กรัมอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะ ผมมองว่าอ่ะพกอันนี้ไปใส่อันนี้ไปด้วยอ่ะใส่แล็ปท็อปไปใส่กระเป๋าไปอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับก็เป็นอีกข้อเสียหนึ่งก็คืออาจจะต้องลองถามตัวเองดูว่าเฮ้ยเรารับได้กับ option นี้ไหมอะไรเงี้ยครับคือบางทีบางคนมันจะบอกว่าเฮ้ยส่วนใหญ่แล้วเราเน้นแบบพก แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวอะไรเงี้ยก็ไม่มีกระเป๋าเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบไม่ตอบโจทย์แล้วอาจจะต้องลองไปชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าเราเหมาะกับ option ไหนมากกว่ากันนะครับแค่สิ่งที่เรานำมาเสนอในวันนี้เนี่ยเป็นเพียงอีกหนึ่งตัวเลือกในการสำรองข้อมูลหรือว่าในการย้ายข้อมูลออกจากโทรศัพท์ของเรานะครับ ก็อย่างน้อยเนี่ยสำหรับมันก็น่าจะเหมาะสำหรับคนที่1คือไม่อยากจ่ายค่า cloud ในระยะยาวนะครับกับ2คืออาจจะไม่เหมาะกับคนแบบว่าอาจจะเหมาะกับคนที่ไม่อยากที่จะตั้ง NAS ในบ้านของตัวเองแล้ว มันลงทุนค่อนข้างสูงแล้วก็ต้องจ่ายค่าไฟต่อไปอีกอะไรครับอาจจะ แบบเหมาะกับคนที่แบบไม่อยากจะลงทุนในเรื่องนี้นะตอนนี้อะไรเงี้ยครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็มีความเสี่ยงอย่างที่เราเล่าให้ฟังไปนะครับว่าถ้ามันหายมันนั่นมันนี่ขึ้นมาเนี่ยก็ gone with the wind นะครับอันนี้ก็อาจจะต้องลองพิจารณาดูนะครับว่าเรา รับได้กับความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนคือบางคนเนี่ยเขาอาจจะบอกว่า เก็บไว้ก็ดีแต่หายก็ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เขาก็รับได้กับความเสี่ยงแบบนั้นนะครับแต่สำหรับอย่างผมเองเงี้ยผมมองว่าเฮ้ยข้อมูลบางอย่างอ่ะ มัน sensitive มัน precious มากๆอย่างเงี้ยคือหายไม่ได้นะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะต้องมี option ในการที่จะจัดการหรือว่า work around ดูวิธีการอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องลองไป ดูกันได้นะครับแล้วทุกคนล่ะครับใช้วิธีการสำรองข้อมูลแบบไหนหรือว่าเราย้ายข้อมูลกันยังไงนะครับก็คอมเมนต์ลงมาบอกบุญคนอื่นด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย